สวัสดีกับเช้าวันใหม่ค่ะทุกคน
Good morning.
วันนี้นะคะฝนตกนะคะ storm มี tropical storm ค่ะ แผนเปลี่ยนหมดเลย แผนเปลี่ยนนะคะ แต่ชุดไม่ได้เปลี่ยน Where are we now?
We're at the museum. Philip and Patricia Frost Museum of Science.
เราอยู่ Frost Museum of Science นะคะทุกคน อันนี้เนี่ยค่าเข้าก็อยู่ที่ ยี่สิบเก้า ดอลลาร์ต่อคนนะคะ แล้วเราไปดูกันดีกว่าว่าใน museum นี้มีอะไร interesting บ้าง ก็ใครมีเด็กมีลูกเล็กเด็กแดงก็พามาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันว่าข้างในเนี่ยมันคุ้มค่า ยี่สิบเก้า ดอลลาร์ไหมเนาะ
Like, I'm gonna take
อ่า
here.
Oh, oh, oh shit. Oh, oh my God, she's bitchy. Oh, oh my God, bye bye. <laughs> โอเค ตายแน่มันจะงาบหัวฉันไหมเนี่ย ไม่เอา No, you you don't wanna go? Okay. <laughs> เรามาแล้วเราก็เหมือนเด็กนะคะทุกคนเราก็ต้องมาลองเล่นนะคะ โอ้ here here it's coming up it's coming up ไม่ใช่เด็กนะคะ แต่สนุกกว่าเด็กอีก <laughs> นี่มา museum หรือมาผับคะเนี่ย โอเคฮึบฮึบ blueberry Oh my god I'm like a ninja ตอนนี้เรามาเป็น Sherlock Holmes นะคะ มันเป็น Sherlock Holmes Exhibition เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีปัญหามาให้เราแก้คดีค่ะ นี่เรากำลัง solve clue อยู่ Here it is now คือถ้าใครมีลูกเล็กเด็กแดงนะคะ อยากให้มาเป็นนักสืบก็มาตรง Sherlock Holmes ที่ Frost Museum ได้ โอ้ สนุกดีนะ มันมีแบบว่าเป็น interactive ให้เด็กๆ แล้วก็ผู้ใหญ่นะคะ <laughs> ได้ทำกิจกรรมได้ไปปั๊มนู่นปั๊มนี่ กดนู่นกดนี่นะคะ ฉันชอบมากเลย <laughs> โอ้ that's so cool. Oh ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน Planetarium แล้วนะคะกำลังจะมาดู สามร้อยหกสิบ องศา ออกมาจาก Planetarium แล้วนะคะตะกี้พบว่าตัวเองหลับไปหลายรอบมากสงสัยเหนื่อย แล้วข้างในมันแบบมืดๆเนาะแล้วคนที่พากย์เขาก็แบบเสียงนุ่มๆหลับไปหลายรอบมากค่ะ ถือว่าเป็นห้องงีบที่ดีมาก ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในร้านอาหารเป็นร้านอาหารแนวคิวบันนะคะ ก็มาจากประเทศคิวบาเนาะที่ไมอามี่นะคะ ก็มีคนคิวบาอพยพมาเยอะมาก เพราะว่าคิวบาก็อยู่ใกล้ๆไมอามี่ข้างล่างนิดๆตรงนี้เองนะ ตอนนี้นะคะพี่ก็มาอยู่ร้านอาหารที่ชื่อว่าฮาวาน่าเวียฮ่าค่ะ อาหารมาแล้วนะคะทุกคนนี่อันนี้ก็ข้าวแล้วก็ plantain นะคะ ก็ประมาณกล้วยทอดเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็คือหมูค่ะ มันคือขาหมูบ้านเราเลยล่ะ แต่พีทว่ายังไงขาหมูบ้านเราก็อร่อยที่สุด คราวนี้เรามาลองกล้วยทอด กล้วยทอด เอาอย่างนี้มันคือกล้วยปิ้งบ้านเราเว้ย กรอบนอกแล้วก็นุ่มใน สำหรับครูพองน้ำพีทว่าสามารถใส่รสชาติเข้าไปได้อีก ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็กลับมาเป็นบ้านนอกเข้ากรุงนะคะที่มาจับจ่ายใช้สอยกันที่เดอะมอลล์ที่ใหญ่ที่สุดในฟลอริดา นั่นก็คือ Aventura Mall ความรู้สึกนะคะเหมือนได้กลับมากรุงเทพ <laughs> โอ้ยอยู่บ้านนอกมานาน ตอนนี้นะคะมันอยู่พารากอนนะคะ มองไปก็จะมีแบบ Hermès หลุยส์วิตตองนะคะ
What are you going to buy today? I don't know. We'll see. I want to see what they have in store.
Sarah
Time for Zara.
คืออยากจะบอกว่าต้องเข้าใจว่าพีได้อยู่State College ซึ่งเป็นเมืองแบบเมืองบ้านนอกบ้านนอกซาร่าเนี่ยห้างที่เหมือนพารากอนเนี่ยพีไม่ได้ไปมา สาม ปีกว่าแล้วแล้วอยากจะบอกว่าที่เมืองพีน่ะที่ช็อปเสื้อผ้าก็คือไม่มีช็อปเสื้อผ้าก็คือประมาณวอลมาร์ทอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นนะคะ นานๆที่จะได้มาอะไรแบบนี้ค่ะต้องเข้าใจนะคะถึงถ่ายวิดีโอเอาไว้ <laughs> วันนี้นะคะได้มา Express <laughs> คือว่ามันใหญ่มากเลยสถานที่นี้เดินแล้วก็หลงนะคะ เพราะว่าแบบเดินไปแล้วก็หน้าตาเหมือนเหมือนกันทุกล็อกทุกมุมเลย เดี๋ยวก็จะกลับไปโรงแรมนอนแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นบ๊ายบายค่ะทุกคน Good night.
Good night.
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ร้านที่ชื่อว่า Gracious นะคะ ก็ร้านนี้นะคะเป็นร้านอาหารทะเลค่ะ เดี๋ยวเรามารอกันดีกว่าว่าร้านอาหารทะเลร้านนี้นะคะ จะอร่อยขนาดไหน นี่ต้องมองแรงขนาดนี้แล้วนะ Why do you look at me like that? You look at me like
No, I'm like, I'm just, no, I'm listening to what you're saying.
you're judging me. This, this is how you look at me, like this.
<laughs>
Very judgy. Ooh, yellow rice and plantain, conch fritter. Oh my God, the, the squid is so big. Yeah, thank you. Which one should we start first?
I'm going to start with the
Conch.
conch because I've never had it.
Ooh. Ooh, อืมกรอบมากเลยทุกคน อร่อย คนฝรั่งนะคะ เวลาเขากินข้าวเนี่ยเขาจะไม่ใช้ช้อน ซึ่งก็งงมากเลยจะชอบใช้เนี่ยส้อมกินข้าวค่ะปลาหมึกใหญ่มากที่นี่อืมอืม
I like the sauce.
I really like it. Very fresh. I'm happy. มาและค่ะหนวดปลาหมึกยักษ์ค่ะทุกคน Oh my god, คุณรักมี have a try it. It's not chewy.
Oh, I like it.
It's just like soft.
I actually think I like this the most out of all the sauce.
เนาะคือพีได้อยู่เพนซิลเวเนียใช่ไหมนานๆทีเนี่ย จะได้กินซีฟู้ดเพราะฉะนั้นได้กินซีฟู้ดทีนึงก็จะ happy มาก When was the last time you get to eat seafood?
Not a lot. I don't eat seafood much.
อืม กุ้งกุ้งนี่เรากินทั้งหางเลยนะ ตามหลักคนไทยนะ อย่าให้เหลือ อืมกรอบอร่อย ร้านนี้เขาทำซีฟู้ดอร่อยนะ เพราะว่า seasoning เขาก็คือกำลังดีเลยอ่ะ เราเพิ่งได้บิลมานะคะ ว่าค่าเสียหายมื้อนี้เท่าไหร่ โอเคค่ะปลากามี่เดาค่ะเดา Guess.
Sixty?
Sixty before tips or after tips?
Before.
Before tip. Okay, let's see. And then bam. <gasps>
I was basically right.
Oh my god, you're right. It's like fifty-seven dollars.
Yeah.
You're so good. พันแปดร้อยบาทมื้อนี้อะ Where do you want to go next?
Um, to the market.
Yeah, let's go to the Bayside Market. ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ตรงแถว River Walk กำลังจะเดินไปที่ Marketplace. Look at that, they have like a advertisement on the boat. รถดีอ่ะ ไม่เคยเห็นเรือโฆษณามาก่อน ตอนนี้อากาศดีมาก แดดไม่ร้อนมาก โอ้ยเมื่อตอนกลางวันนี่ฉันจะตายเธอ มันร้อนเหลือเกิน Oh my god, look at this cake. Holy cow. โอ้ยดูเค้กอ๋ออันนี้ก็น่ากินมาก น่ากินมากเลย มันเป็นคาราเมลแล้วก็มีครีม tres leches อยู่ในนี้ซึ่งเป็นครีมนมนะ ชื่อร้านชื่อว่า La Industria นะคะ เห็นเค้กที่ไรนะ หยุดไม่ได้ทุกที It tastes like eclair. It's super sweet.
It's too.
This is the hat that you need for Miami. If we touch it, do we have to buy it or not?
Uh,
twenty-eight dollars is not bad for this
no.
big of a hat. ลองแว่นดูก่อน You look like a minion. <laughs> You look like a minion. I think this one I look like a madame.
I like the vibes. This one, you're like, get the car.
<laughs> Get the car.
<laughs> Yeah.
<laughs> Oh, I like this.
I feel like this is giving bougie experience.
<laughs> Put it back.
Okay, let's go back.
<laughs> This though, this is art.
เท่าไหร่เอ่ย ราคาสิราคามาค่ะ โอ้ร้อยดอลโอเคสามพันบาทค่ะ บ๊ายบายแต่สวยมากเลย bling มาก ชอบ เหนื่อยไหมฟลากามี่ พูดว่าเหนื่อย เหนื่อย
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 go down เหนื่อย
เหนื่อย
Yeah, good. <laughs> เหนื่อย
Yeah, เหนื่อย
เหนื่อย <laughs> น่ารัก แล้วเดี๋ยวเราเจอกันค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ Miami Design District ค่ะ ซึ่ง District นี้เนี่ยเป็น District ที่มีสถานที่ช้อปปิ้งเยอะมาก แต่ว่าเป็นสถานที่ช้อปปิ้งที่เราแตะต้องไม่ได้นะ เพราะแต่ละที่ก็จะแบบว่าจะ Hermès จะ Prada จะ Louis Vuitton นะคะ แล้วก็มีแต่แบบว่า upscale ทั้งนั้นเลยนะ บางอันก็คืออ่านไม่ออกออกเสียงไม่ถูก เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน เพราะว่ามันไม่ได้มีแค่ที่ช้อปปิ้งนะ มันมีแบบที่ดีไซน์ด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเขามีดีไซน์อะไรน่าสนใจบ้าง ตอนนี้นะคะเฮอริเคนเข้าค่ะหาฝนเต็มเลยค่ะทุกคน เราก็เลยมาหลบอยู่ในที่จอดรถค่ะ แล้วที่จอดรถก็น่ารักมากมีสไลเดอร์ลงไปด้วย แล้วนี่ทุกอย่างเป็นสีชมพูหมดเลย เดี๋ยวพาไปดู นี่นะคะ สไลเดอร์สีชมพูลงไปค่ะ เราก็มีบันไดสีชมพูลงไปด้วย แล้วก็ถ้าใครกล้านะคะ at your own risk ค่ะ ก็ลงไปทางนี้ได้นะคะ น่ากลัวว่ะอันเนี้ย เราไม่ลงบันไดนะคะ เดี๋ยวเราลงสไลเดอร์กันไปด้วยกัน Oh my god what the heck ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเงินซื้อหรือว่าช็อปอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าอย่างน้อยเราก็มีกล้อง iPhone เอาไว้ถ่ายรูปได้นะ ก็ถ้าใครมาไมอามี่แล้วไม่รู้จะทำอะไรก็ลองมาที่ Design District นะ มันสวยมากเลย มัน cool มันชิคฉันชอบ ตอนนี้นะคะเราก็มากินกินอีกแล้วนะคะ เราก็ยังอยู่ใน Miami Design District อยู่ แต่ว่าเราอยู่ที่ร้านชื่อว่า Taqueria Plaza Moda de Tacombi อันนี้ก็คือเมนูของเขาน่ารักมากเลย เป็นร้านแบบออกแนวเม็กซิกันนะ มีทาโก้ quesadilla อะไรพวกนี้ มาแล้วนะคะ อาหารสิ่งแรกนั่นก็คือ elotes ค่ะ เป็นแบบข้าวโพดปิ้งใส่ ชีสชีสเม็กซิกันนะนะ แล้วก็มีซอสเผ็ดๆอยู่ข้างบนนี่ ตอนพี่ไปเม็กซิโกพี่ก็กินอย่างเงี้ย มันขายข้างถนนน่ะ อร่อยอร่อยมะนาว อร่อยมากเลย เปรี้ยวๆ เผ็ดๆ มีชีส อยากให้นึกถึงต้มยำข้าวโพด กรุบกรุบอร่อยมาก ในที่สุดพีทก็มาถึงสนามบินแล้วนะทุกคนตะกี้คือหัวใจจะวาย ไม่ได้อัดวิดีโอใดๆทั้งสิ้น เพราะว่ากลัวจะไม่ทันเครื่องบิน ตะกี้เนี่ยพอจะคืนรถเช่าก็มาถึงสนามบินแล้วก็ลืมเติมน้ำมัน ก็เลยแบบเออตัดสินใจขับไปเติมน้ำมันก่อน ระหว่างทางเราก็หาที่เติมน้ำมัน แล้วพอดีที่ไมอามี่เนี่ยมีเฮอริเคนใช่ไหมแทบทุกถนนคือน้ำท่วมต้องหาถนนที่จะไปที่ปั๊มน้ำมันให้ได้ แล้วพอไปถึงปั๊มน้ำมันเสร็จปุ๊บแม่งไม่มีน้ำมัน คือไปประมาณสี่ปั๊มได้อะ ก็ไม่มีแก๊ส ฉันไม่อยู่ในโซนไหนของไมอามี่ ตรงนั้นนี่คือน่ากลัวมากๆ คือพีทกับเพื่อนไม่กล้าออกจากรถอะแล้วทุกที่ก็คือออกแนวแบบว่าถูกทุบ คือเหมือนโซนนั้นมันเป็นโซนอันตรายอะแล้วเราไม่รู้อะแล้วเราก็แบบขับ ไปเพื่อจะไปเอาน้ำมันนะนึกออกไหมสรุปว่าไปประมาณห้าปั๊มได้กว่าจะได้น้ำมันนะก็ทำหัวใจจะวายกันเลยทีเดียววิ่ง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 ตอนนี้ก็มาอยู่หน้า gate เราเรียบร้อย เอาเป็นว่านะคะทริปนี้ก็เป็นทริปแบบทริปฉุกละหุกที่ plan อะไรมาเอาไว้ไม่ได้ทำ เพราะว่าเฮอริเคนมันเข้า น้ำท่วมแบบท่วมครึ่งคันรถเลยอะฝนตกฟ้าผ่าแบบต้นไม้หัก เพราะฉะนั้นเนี่ยแผนที่ plan มาก็ไม่ได้ทำนะคะ ครั้งหน้าเนี่ยมันจะไม่ใช่ทริปเที่ยว ครั้งหน้าจะเป็นพาทุกคนไปย้ายบ้านค่ะทำไมรู้ไหม พีทลาออกจากงานค่ะทุกคน แล้วพีทก็ได้งานใหม่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะย้ายบ้านกันค่ะ เราทุกคนไปช่วยพีทย้ายบ้านกันนะคะ คราวหน้าเจอกันค่ะทุกคน บ๊ายบาย